เอาละครับได้เวลาละ อ่า จิ้มหัวตัวละ วิสกี้นะครับ ใส่ไป เอาละนี่ ใส่เลยนะครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆมาปะกันแฮมแล้วนะครับที่หั่นอยู่นี่ก็คือ จิ้นงัวนะครับหรือเนื้อวัวนี่ครับนี่อันนี้ส่วนส่วนจะเป็นส่วนสะโพกนะครับจิ้นส่วนนี้นี่เดี๋ยวเราจะเอามาคั่วแฮมนะครับ อันนี้นี่ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ คั่วแฮมนะครับเด็ดพ่องวันนี้มาติดตามกันเลยครับ ซอยชิ้นใหญ่ๆบางๆนะครับ ครับซอยเรียบร้อยแล้วนะครับชิ้นใหญ่ๆแต่บางๆนะฮะนี่เรียบร้อย เกลือนิดหน่อยครับ จะไคร้หรือตะไคร้ครับ ข่าครับ กระเทียมครับ หอมแดง เม็ดผักชีครับหรือแกนหอมป้อม ดีปีนะครับสองอัน บะแควน พริกแห้ง คั่วเนี่ยนะครับ ตามชอบครับใส่ไป กะปินะครับกะปิเอาไปจีไฟเห็นนะครับนี่ครับ เรียบร้อยครับ ใส่น้ำมันเป็นน้อยนะครับ นี่ ผัดน้ำพริกให้หอมนะครับ น้ำพริกหอมแล้วครับ จิ้นลงไปผัดเลย โอ้วันนี้เรา จัดจัดใหญ่เลยครับ หนึ่งกิโลนะครับ เอาละครับได้เวลาละ อ่า จิ้มหดตัวละ วิสกี้นะครับ ใส่ไป เอาละนี่ ใส่ไปนะครับ โอเค นี่คือเคล็ดลับนะครับ นี่ อ่า นี่ครับน้ำล้างครก ลำมาลำอยู่ที่น้ำล้างครกนี่แหละครับ ลำก็ผงชูรสกับน้ำล้างครกนี่แหละครับพี่น้องเหย โอ้หอมขนาดเลยครับ ไฟต้องแห้งๆนะครับพี่น้อง ครับนี่ครับ น้ำมันหอยใส่ไปสักน้อยหนึ่งนะครับ น้ำมันหอย คั่วไปเรื่อยนะครับจนแห้งนะครับ จนข้างน้ำมันแห้งเลยครับ โอเคแล้วครับนี่เคี่ยวมาเรื่อยๆนะครับ จนน้ำมันแห้งแล้วนะครับนี่น้ำแห้งนะประมาณนี้นะฮะคลิก ปรุงรสเลยครับ ตะกี้ใส่น้ำมันหอยไปแล้วน้ำปลานะครับ ปรุงไปชิมไปได้ครับพี่น้องอย่ารับข้าวไป ปลานี่ อ่า โอเค ผงนัวครับ ตามชอบนะครับ โหกลิ่นหอมขนาดพี่น้องเหย ให้ได้บอก หอมกว่านี้ผมมีให้แล้วเนาะ <laughs> ชิม โอเคแล้วครับ รสชาติได้แล้วครับนี่นะครับใบโกศล นี่โกศลครับ จะทำให้หวานนะครับออกมาหวาน โกศลใส่ไปก่อนนะพี่น้องเนอะ โกศลเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ ใบยี่หร่าหรือ ใบจันใบจันนะครับ บ้านเราห้องใบจัน บางที่ก็ห้องจันหมาวอดนะครับ <laughs> หมามันวอดจะได้ก็ไป ลองไปไปไปดมกลิ่นมันพอนะครับ มันดับคาวได้หมดครับ ดับกลิ่นดีขนาดนะ ใบจัน สุดยอดแล้วครับ อืม โอ้ นี่ครับคั่วแห้งหรือคั่วแห้มนะครับ ภาษากลางว่าแห้ง เรียบร้อยครับ ปิดเตาครับ สุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ ใบมะกรูดฉีกครับ โรยไปใส่ไป นี่ครับ เรียบร้อย ตักเสิร์ฟครับเดี๋ยวจะรีวิวพอสักกำแล้วครับ วันนี้ก็ขอออกหน้ากล้องสักหน่อยนะครับรีวิวพอเหมาะขนาดเด็ดขนาดเลยนี่นะครับ คั่วแฮมคั่วแฮมจิ้นงัว นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวคาเจ้าเห็นน้อยหนึ่งครับ น้ำเก๊กฮวยครับ น้ำเก๊กฮวย นี่ครับโอ้โห นุ่มเป็นยังพอแล้วครับสูตรเนี้ยเด็ด นุ่มจิ้นนุ่มหอมครับ เด็ดครับเด็ดเด็ดเด็ด นี่ อืม สุดยอดครับ ครับฝากเพื่อนๆเข้ามาติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหูกระดิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวจะรังสรรค์เมนูเด็ดๆต่อไปนะครับรับรองครับว่าสูตรนี้เด็ดแน่นอนครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะสวัสดีครับ